เอาพริกแห้งหอมแดงกระเทียมไข่ไก่กาบยางพาราในปีหน้าครับไข่ไก่ถ้ากันเพิ่มไม่ไม่พริกแห้งหอมแดงกระเทียมกระเทียมสองกิโลร้อยหอมสองกิโลร้อยครับ
โอเคนะครับก็สวัสดี ทุกคนด้วยครับผมก็วันนี้อยู่ผมช่องตั้ม Racing Racingchiw นะครับผมก็คือผมจะไปเอาเสื้อนะครับไม่ใช่เอากางเกงนะผมไปเย็บไว้อยู่ในอำเภอโกสุมนะก็จะไปเอา สองวันแล้วเอาไปตั้งแต่วันอาทิตย์ก็วันนี้ก็วันอังคารนะ เพิ่นบอกว่า ให้ไปเอาวันอังคารเด้อวันจันทร์มันไม่ว่างว่าสั้นผมก็บอกว่าได้ครับผม ได้ครับผมอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็อยู่กับบักบลูร้อยสิบไอนะครับรถพี่เอง คันนี้ก็เดิมๆครับผมเดิมๆไม่มีอะไรมากครับก็เอาไว้แบบ เอาไว้แดกพวกเด็กเด็กน้อยอ่ะพวกเด็กแบบว่า หัดหัดหัดขับรถอ่ะ อะไรวะ คราวนี้ผมเอาไปย้ำคัดใหม่นะครับมันก็เลยพุ่งๆนิดนึง ผมก็ว่าเฮ้ยทำไมรถผมมันเป็นพุ่งๆวะ ผมเลยไปดูในเน็ตในในอะไรดูผมเห็นเขาทำเกี่ยวคัดรถนี่แหละครับพอดีถ้าเราถ้าเราเอารถเอาคัดรถเนี่ยไปไปย้ำใช่ไหม มันก็จะเกิดอาการพุ่งจักๆเงี้ย พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเหมือนเมื่อกี้ ใส่สองสับไอ้สับโดดอะคือแบบมันแรงเกิน ถ้าแบบว่าเป็นคันธรรมดาปกติที่เอาจากโรงงานจากอะไรมันก็จะไม่พุ่งขนาดนี้นะครับ ผมก็ว่าผมขี่รถเวฟคนอื่นทำไมมันไม่มันไม่เป็นแบบนี้วะ มันต้องเอาแรงส่งมาเหยียบเกียร์แรงส่งอันนี้มันแบบว่าใส่เกียร์ปุ๊บโดดได้เลยอ่ะมันคือแบบ หาจังหวะเอาอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนั้น คราวนี้ผมก็เดิมๆนะ ร่างเดิมร่างเดิม เอาเดี๋ยวสับกูโดดนอนได้ไอ้เหี้ยมาเดี๋ยว เดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อนโดดนอนเล่นแม่งเลย ไอ้เหี้ยกูจะล้มเลยไอ้โดดนอน มันไม่ได้หรอไอ้เหี้ย เดี๋ยวไอ้พ้นพ้นเนินก่อนเอาใหม่เอาใหม่ มันหน้ามันเบาเกินอ่ะเราต้องแบบว่าทำไงดีวะไอ้เหี้ยโดดน้ำนี่ไม่ใช่แบบทำง่ายๆนะไอ้สัตว์ยากอยู่นะ ถ้าทรงตัวไม่ดีนี่คือมึงล้มอ่ะไอ้เหี้ยแบบเนี้ยไปงี้เลยอ่ะ จวดจวดเลยครับผมคือแบบมือสไลด์อ่ะสไลด์พื้นอ่ะเออ ก็จะเกิดแผลทีนี้ โอ้โหแรงเกินว่ะ ไม่ได้ขี่นานเลยผม ถ้ามีธุระนี่คือไม่ขี่เลยรถอะมอไซค์ทุกคันเลยที่ผมที่ผมมีอะสองคัน คือไม่ขี่สักคันเลย ถ้าไม่เสี่ยงแล้วก็ไม่มีธุระ คือจะไม่จับเลยนะ อยู่บ้านฟังเพลงเออไม่ทำอะไรหรอก นั่งขับแค่นี้เดิมๆ กระบะซิ่งวะผมไม่เล่นด้วยหรอกเพราะไม่ไหวรถผมอะ มันไม่ได้ทำลูกอะไร มานะมันแค่แบบว่าใส่แคมไม่ใช่ ไม่ไหวหรอกครับ ได้ร้อยยี่ก็โอ้โหมันเกินต้านแล้ว หมอบมันละร้อยยี่สิบสองผมเคยหมอบได้คันนี้ลงเนิน แล้วก็ทางธรรมดาทางแบบว่าตรงๆแบบว่าไม่มีแบบขึ้นเนินขึ้นอะไรอ่ะ ไม่ฝืนรถอ่ะ คือได้เลย เอา ออโต้อะได้หมดแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ น้ำอะไรวะ น้ำน้ำแอร์รถตู้หรือเปล่า กระเด็นจากขาผมเมื่อกี้ แต่ก่อนนี้รถผมมันคันนี้ วิ่งได้ไม่เกินแปดสิบ ของจริงมั้ยล่ะไอ้รถเขาทำทางนี่ว่ะ ขอแซงนะครับ มันไว้ขี่เวฟอะ แต่เรารถผมมันแรงได้แค่นี้นะ ไม่อยากทำแรงเยอะเพราะว่ามันเป็นรถบ้านด้วย ไอ้เหี้ยขับเอาห้าทำห้าสามนี่คือแบบโอ้โห ขับได้อยู่แต่มันจะขับยากนะ ขับที่ไม่โดดไอ้เหี้ยใครไม่เคยขับหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่เคยขับเหมือนกัน พอ นะคะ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  น้องผมว่าวันนี้ไม่ไปโรงเรียนโรงเรียนปิดเหรอไปอ่ะเขาหยุดเหรอ เขาหยุดทำอะไรกัน โอ้โหหยุดก็เฮียละรถเต็มเลยอะดูดิ แต่ก่อนนี้เคยมาส่งออเดอร์ตัวนี้อยู่โอ้โหไม่ไหวเลยอ่ะสั่งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ไม่อยากผ่าไฟแดงนะ มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะผ่าไฟแดงนะ ไอ้เหี้ยอัดคลิปวิดีโอไอ้สัตว์ไปขี่ผ่าไฟแดงพ่อมึงไหนไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอกสารถึงบ้านเลย เอกสารลับ <laughs> ก็ไม่ต้องแปลกใจนะที่ได้ยินเสียงเครื่องอะไรแบบนี้เพราะว่า แคม แคมยานอวกาศนะครับผมคือคือมันแบบมันแรงเกินเนี่ยดูดูดูเดี๋ยวผมออกตัวให้ดูนะ มันแรงจริงนะ คือแบบมันแบบมันดูดูดิ โอ้โหมันแรงเกินนะครับน้องๆ อำเภอโกสุมนะครับผมนี่ก็ใครที่ไม่เคยเห็นก็ ดูไว้นะครับ ไว้เป็นตัวอย่างเพื่อแบบจะมาเที่ยวอะไรก็ไม่มีอะไรเที่ยวหรอกครับผม นอกจากบึงกุยแล้วก็บึงบุงลิงนะ นั่นแหละ ทีนี้สองอัน สองอย่าง แต่ผม ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้คนชอบนะผมผมไม่ค่อยไม่ค่อยมาหรอกเพราะว่าเบื่อแล้วมาไอ้เหี้ยแต่ก่อนอยู่ เรียนที่นี่โอ้โหอยู่ตั้งหกเจ็ดปีสัตว์ อยู่จนเบื่อ แดดแม่งแรงใช่ไหมเลยโอ้ โคตรร้อนเลย มีตำรวจด้วย โอ้โหไอ้เหี้ยพร้อมพร้อมแบกไอ้สัตว์ รถกระบะไม่ใช่ <laughs> พร้อมแบกอ่ะเออ มีใครเห็นไหมครับเมื่อกี้ครับคือพร้อมแบกอะครับน้องๆ มาป่ะ ไม่มาป่ะน่าจะเลี้ยวกลับไปแล้วแหละกลัวกลัวผมไง กลัวในแบบอำนาจผมอะเออ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนไปเข้าตรงนู้นเดี๋ยวมันอยู่ใกล้ดิ ตอนนี้มันอยู่ไกลอยู่นะครับ อ้าวมึงรถได้เด้อครับเด้อข้ามถนนเด้อ ฟอร์จูเนอร์นี่ มักมีปัญหาเนี่ยฟอร์จูเนอร์นี่ ผมมีเตียวอยู่ ใส่บาทเลยไปเลย <laughs> หยอกหยอกครับเมื่อกี้ ไม่กล้าหรอกผมเป็นคนดีครับ ก็เลี้ยวซ้ายไปก็ถึงครับ เฮ้ยไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิ ถึงยังวะโอเคแล้วผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
Perfect.